สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ 13 เดือน 6 หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 11 โมงนะครับเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 3 ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนช่วงเวลา 8 โมงเช้าด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดรอบนี้นะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคอนเทนต์ Update มาเยอะมากๆเพื่อนๆ โดยอย่างแรกสุดเลยนะครับอัศวินคนใหม่ รอบนี้จะมีตัวละครใหม่มาถึง 2 ตัวครับ ตัวแรกจะเป็นเจ้าชายทริสตันนะครับ กับตัวที่ 2 Excalibur Arthur สีเขียวครับสำหรับทริสตันเนี่ยจะเป็นตัวในตู้ Gacha Special Pick Up นะครับ แต่ Arthur เนี่ยจะเป็นตัวแจกจากคอนเทนต์พิเศษภายในเกมนะครับสำหรับคอนเทนต์ใหม่มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเพิ่มคอนเทนต์ใหม่สำหรับกลุ่มอัศวิน ระบบหมายสั่งกลุ่มอัศวิน ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาจริงก็คือประมาณว่า quest ของ guild นั่นแหละเพื่อนๆสำหรับวิธีเล่นนะครับเขาบอกว่าทุกวันจันทร์เวลาบ่าย2มันจะมีออกหมายสั่งนะครับมาทั้งหมด 5 อันแบบสุ่มให้กับสมาชิกกลุ่มอัศวินนะครับสมาชิกทุกคนนะครับเวลาที่ได้รับมันอาจจะแตกต่างกันได้นะครับแล้วเราก็ต้องทำการเคลียร์หมายสั่งตามที่ได้รับมาให้เสร็จ หลังจากนั้น guild เราก็จะได้รับแต้มสะสมตามจำนวนหมายสั่งที่สมาชิกของเราทำสำเร็จนะครับและเราก็จะสามารถรับรางวัลเพิ่มเติมจากแต้มสะสมได้นะครับพูดง่ายๆมันเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะครับที่ต้องร่วมมือกันทั้ง guild นะโดยของรางวัลจากคอนเทนต์นี้นะครับมันจะแยกเป็น 2 อันมั้งอันแรกจะได้จากแต้มสะสมทั้ง guild นะครับช่วยกันแล้วก็อันที่2นะครับจะเป็นแต้มปฏิบัติการครับสำหรับแต้มปฏิบัติการนะครับหรือว่าหน่วยเงินของ guild เนี่ยเราจะสามารถเก็บได้สูงสุด 50,000 แต้มเท่านั้นนะแล้วก็การรีเซ็ตรายสัปดาห์จะไม่ส่งผลต่อแต้มปฏิบัติการของเรานะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแยกเป็นคนๆเลยนะแต้มปฏิบัติการนะครับของมีอะไรบ้างนะที่เราสามารถเลือกแลกได้นะครับก็จะตามนี้เพื่อนๆกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับก็ใครที่ต้องการวัตถุดิบอันไหนนะครับก็แลกตามนั้นได้เลยนะราคาเนี่ยก็จะเป็น 10,000 20,000 แล้วก็ 25,000นะครับตามนี้เลยนอกจากนี้มันยังมีรางวัลเพิ่มเติมแต้มปฏิบัติการด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะสุ่มรับได้นะครับเพิ่มเติมนะ โอเคแล้วก็ต่อมาเทศกาลประลองใบเซลชั้นสูงซีซั่น12ครับก็สำหรับซีซั่น12นะครับกติกาพิเศษมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกกฎประจำซีซั่นครับทำให้เกรดไม้ตายที่เพิ่มจากเอกลักษณ์ เพิ่มได้ไม่เกิน 3 จุดนะครับ ซึ่งกฎนี้เนี่ยจะถูกปรับใช้เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ครับ ก็สำหรับกฎซีซั่นนี้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะทำเพื่อรองรับลอดเวนนะเพื่อนๆ เพราะ top player ช่วงนี้เนี่ยน่าจะได้ลอดเวนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งระยะเวลาเพิ่มอีก 2 สัปดาห์เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอต่อการที่ผู้เล่นระดับกลางนะครับจะสามารถปลดลอดเวนระดับ LR ได้นะ ส่วนกฎกติกาพิเศษนะครับสัปดาห์แรก เมื่ออัศวินได้รับ damage จาก skill โจมตีเดี่ยวใน turn ศัตรูจะมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านพลังชีวิต 5%ให้กับตนเองเป็นระยะเวลา 3 turn นะครับทับซ้อนได้ 6 ครั้ง แล้วก็สัปดาห์ที่ 2 นะครับ ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีหมู่ 50%ครับสำหรับรางวัลอันดับประจำซีซั่นนะครับ100อันดับแรกเหมือนเดิมนะ จะได้เพชรเพิ่ม แล้วก็จะมี Guild Thunder ตัวพิเศษนะครับแจกให้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็ขยันหน่อย เอาให้ติด top 100นะครับ เพราะว่าถ้าได้ตัวละครใหม่ไป มันสามารถช่วยเพิ่มค่าพลัง ID ได้เยอะเลยนะครับ ต่อมาแพ็กเกจใหม่ครับ ก็จะมีการเพิ่ม 10 แพ็คฉลองครบ 4 ปี Grand Cross นะครับ ซึ่งทั้ง 10 แพ็คนี้นะครับ มันจะถูกนำออกในวันที่ 4 เดือน 7 นะครับ หรือว่าเดือนหน้านะ นอกจากนี้ก็จะมีแพ็กเกจเลือก 4 สัตว์อสูรราคาพิเศษด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของตัวละครเพื่อไว้ใช้ฟาร์มสัตว์อสูรเนี่ย เอาจริงผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ซื้อสักเซตหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจเช็คชื่อนะครับ อันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งทุกวันราคาพิเศษ ฉลองครบ 4 ปี Grand Cross นะครับ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มเลย ได้สร้อยมาถือว่าเยอะมากนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการ reset limit การซื้อแพ็คนะครับ พวกนี้เนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับ มีแพ็ค Power Up อีกรอบหนึ่งด้วยนะ และในส่วนต่อมากิจกรรมใหม่ครับ อย่างแรกกิจกรรมเช็คชื่อ Grand Festival 4 ปี Grand Cross 3 นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะแจกตั๋วหมู่ฮอกนะครับสีชมพู ซึ่งตั๋วอันนี้มันจะเอามาใช้ในกิจกรรม Snatch Box ก้าวกระโดดครบ 4 ปี part ที่ 2 อันนี้เลยครับ line up ของรางวัลที่น่าสนใจนะครับ <laughs> นี่เลย ตามนี้เลยเพื่อนๆ แจกตัวละครถึง 4 ตัวนะครับ ที่สำคัญเป็น 4 ตัวตึงที่สามารถใช้ได้ในหลายคอนเทนต์จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ โดยตัวแรกนะครับจะมีน้องวาเลนตินะครับ ตัวที่2บาเลนกล็อก แล้วก็ 3 โดนาแดงครับ และตัวที่ 4 ที่เด็ดที่สุดครับ คืออาร์เธอร์ตัวใหม่เพื่อนๆอาร์เธอร์เอ็กคาลิเบอร์สีเขียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ กับทีม comp เผ่ามนุษย์นะ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูคะแนนอีกทีนะครับว่าอาร์เธอร์กับทริสตันตัวใหม่ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่ rank ไหนนะครับ ส่วน step ที่ 11 กับ 13 นะครับ จะได้เป็น costume พิเศษของบันแล้วก็ Elaine ครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะเริ่มหลังปิดปรับปรุง จนไปถึงวันที่ 4 เดือน 7 นะครับ ก่อนปิดปรับปรุงนะ รายละเอียดของคอนเทนต์นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องก่อนหน้าเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น part ที่ 2 นะครับ ส่วนของ line up เนี่ยก็ตามนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีภารกิจสุดพิเศษ Grand Festival 4 ปี part ที่ 2 นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ซึ่งเราก็จะสามารถรับตั๋ว Gacha ของทริสตันนะครับได้ 10 ใบ และถ้าเพื่อนๆทำภารกิจครบนะครับจะได้สร้อย UR เพิ่มอีก 1 ชิ้นด้วยนะ นอกจากนี้นะครับยังมีมินิเกมใหม่ด้วยครับ กิจกรรมตัดสิน ทวีโก้ Grand Festival 4 ปี Grand Cross นะครับ ซึ่งเราจะสามารถหาตั๋วนะครับได้จากแทบจะทุกคอนเทนต์ในเกมเลยเพื่อนๆ stage หลักหอคอยโซกเลสสงครามบอสศึกทำลายล้าง สงครามบอสกุมาสวิน stage reverse ถ้ำฝึกตนหอคอยการฝึกฝนอะไรพวกนี้ครับ คือมันแจกหมดเลย และเขาบอกว่ามันไม่มี limit การเข้าต่อวันด้วยนะครับ คือใครที่ดองไว้แล้วก็มาเล่นทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนรางวัลกิจกรรมเขาบอกว่าเราจะสามารถรับรางวัลที่หลากหลาย ตามจำนวนครั้งที่ตัดสินกล่องได้นะครับ ก็กล่องเนี่ยมันจะมีแยกไปทั้งหมด 6 แบบนะ คือเพื่อนๆต้องทำคะแนนแต่ละกล่องนะครับให้ถึง 1,800 นะ เพื่อที่จะสามารถรับรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ นอกจากนี้มันยังมีรางวัลแต้มสะสมอยู่ด้วยนะ ซึ่งรางวัลแต้มสะสมเนี่ยก็พลาดไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่ามันมีตั๋วพิเศษนะครับอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าตั๋วอะไรอ่ะ ผมลืมชื่อนะนี่ขออภัยด้วย คือตั๋วนี้เนี่ยมันเป็นใบสุดท้ายนะครับที่ขาดอยู่ ถ้าเกิดใครที่ซื้อแพ็คนะ พอถ้าเปิดครบเนี่ยมันจะได้เพชรเพิ่มเติมอีก 10 เม็ดด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมี costume แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเซตการ์ด artifact นะครับ ต่อมา costume ใหม่ Grand Festival 4 ปีนะครับ รอบนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มชุดผู้ข้ามขีดจำกัดบันครับ โดยชุดนี้นะครับผมย้ำก่อนว่าชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดที่ต้องเปย์เท่านั้นเพื่อนๆ มันจะไม่มีขายแบบใช้เพชรซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อวยนะครับก็อาจจะต้องควัก <laughs> กระเป๋าสักหน่อยนะสำหรับระยะเวลาที่เปิดจำหน่ายนะครับ ก็จะอยู่จนถึงจน festival หมดเลยครับ วันที่ 4 เดือน 7 ยิ่งไปกว่านั้นครับ ชุดตัวละคร festival ตัวก่อนนะครับเขาก็เอากลับมา rerun ด้วยเพื่อนๆ ซึ่งมันจะเป็นชุดของแบบยุคใหม่อ่ะที่เขาเอามาขายนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะ Meliodas ก็มาทั้ง 3 แบบเลยนะครับ Ultimate External Elizabeth merlin เอเทโรซานะครับ ใครที่เล็งชุดไหนไว้อยู่นะครับ ก็ไปจัดกันได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าทุกชุดตรงนี้เนี่ยคือไม่สามารถใช้เพชรซื้อได้นะ ต้องไปเท่านั้นครับ ต่อมาสงคราม Final Boss Return Meliodas กับ Elizabeth นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ โดยรายละเอียด Final Boss เนี่ยเอาจริงมันก็เหมือนเดิมแหละเพื่อนๆสำหรับเป้าที่ต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือ top 50%เป็นอย่างน้อยนะ เพื่อที่เราจะได้รับของสำคัญให้ครบนะครับ จะเป็นชุด costume แล้วก็เพชร 30 เม็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยยังไงผมอยากจะให้เพื่อนๆให้อยู่ top 15 ให้ได้นะ ผมว่ามันไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนนะ ถ้าเพื่อนๆยอมเสียเวลาสักหน่อยนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ Final Boss นี้นะครับของรางวัลหลักๆเนี่ยนอกจากเพชรแล้วนะครับ มันยังมีตั๋ว part ที่ 2 อีกเยอะเลยนะครับ อยู่ตรงคอนเทนต์นี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Stand Boss Part 2เนี่ย รางวัลใหญ่เนี่ยมันคืออาร์เธอร์เอ็กคาลิเบอร์สีเขียวใช่ป่ะแล้วก็ชุด costume บันกับน้อง Elaine นะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะต้องแลกให้ครบนะ ถ้าใครที่อยากจะได้ของทั้งหมดนะครับ ยังไม่หมดครับพาเลทบอสกิจกรรมนะครับ ตัวที่ 3 สัตว์อสูรกรีออนนะครับเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะสำหรับสัตว์อสูรกรีออนนะครับจำนวนครั้งการเคลียร์ของรางวัลเหมือนกับ 2 ตัวก่อนหน้าเลยนะ แต่ของรางวัลศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่ใช่ตั๋วสีฟ้าเพื่อนๆจะเป็นตั๋ว part ที่2นะครับอีก 100 ใบนะครับตรงนี้ที่สามารถแลกได้นะและ Dungeon Grand Prize โซกาเลสนะครับก็มีการปรับของอีกรอบนึงนะครับก็ <laughs> เป็นเหมือนเวอร์ชัน downgrade ลงเรื่อยๆยังไงก็ไม่รู้นะส่วนรอบนี้นะครับของการันตีเคลียร์6อย่างนะครับก็จะตามนี้เลยนะแล้วก็ของรางวัล drop นะครับจะเป็นวัตถุดิบจากบอส3ตัวแรกนะครับ แต่ที่กลับมาอีกครั้งนะครับกิจกรรมรางวัลกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่ Grand Festival นะครับก็กล่องวิวาทครั้งใหญ่นะครับมันจะได้รับการอัปเกรดเพื่อนๆของรางวัล4อันล่างตรงนี้นะครับมันจะอัปเกรดเป็น4อันทางด้านขวาตรงนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะยอมเสียเวลาไปกดกันสักหน่อยนะครับทุกวันนะและยังมีกิจกรรมสนับสนุนการพัฒนา Quest Daily นะครับให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับของรางวัลเนี่ยก็จะตามนี้เลยแล้วก็กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านนะครับและสุดท้ายกิจกรรมต่อสู้ครับรอบนี้เนี่ยมาเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะอย่าลืมไปเคลียร์ให้ครบเหมือนเดิม 100% นะครับเพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก2เม็ดด้วยนะส่วนการแก้ไขระบบนะครับรอบนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับปรับปรุงการแสดงรางวัลสงครามบอสกลุ่มอัศวินครับอันนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรมากเพื่อนๆเขาปรับปรุงให้แบบเหมือนเราดูของรางวัลง่ายขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะโดยการเอามาโชว์ตรงหน้าตรงกลางตรงนี้เลยนะคือคอนเทนต์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะขี้เกียจนะครับแต่ว่าถ้าเขาปรับเอาของรางวัลมาโชว์แบบนี้ตรงกลางเนี่ยน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะแบบเฮ้ยของรางวัลมันก็ดีว่ะอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยขยันลงกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือการปรับ balance อัศวินครับอันนี้เนี่ยผมก็มีพูดไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะก็พูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับเอกลักษณ์ของบันนะครับจะมีการอัปเดตเพื่อนๆจากตอนแรกนะครับเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวิน7บาปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นต่อพวกพ้องแทนครับซึ่งพวกพ้องที่ว่าคือใครบ้างนะครับก็จะมีเป็นอัศวิน7บาปเผ่าภูตแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับพูดง่ายๆคือเขาปรับให้บันตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าภูตได้เพิ่มเติมนะครับและตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเพื่อนๆมันจะทำให้แบบทีมการเล่นของบันน่ะคือมันขยายมากกว่าเดิมแบบเยอะมากๆนะครับอีกทั้งสัญลักษณ์จดจ่อนะครับหรือว่า debuff ที่สามารถลดอัตราเกิด cri ของบันนะครับจากเดิมเนี่ยคือถ้าเราทำ damage ใส่ศัตรูแล้วเกิด critical ปุ๊บเอฟเฟกต์นี้มันจะถูกถอนออกนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ถอนแล้วเพื่อนๆมันปรับเป็นหากบันใช้ skill กับตัวละครที่มีสัญลักษณ์จดจ่อนะครับจะการันตีเกิด damage critical เลยนะครับนั่นหมายความว่าเพียงแค่เพื่อนๆ mark ของบันนะครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถโจมตีซ้ำ2รอบมันก็ติด cri 2รอบได้แล้วนะและอาณาเขตขโมยนะครับจากเดิมที่สามารถลด damage ที่พวกพ้องอัศวิน7บาทได้รับลง 20% นะครับเขาก็ปรับใหม่เป็นลด damage พวกพ้องที่กำหนด ลง 20% และ damage ที่ตัวเองได้รับเพิ่มเติมไปอีก 20% นะครับนั่นหมายความว่าพวกพ้องที่กำหนดคืออัศวิน7บาปเผ่าภูตเผ่ามนุษย์จะได้รับ damage ลดลง 20% แต่ตัวบันเองเนี่ยจะได้รับ damage ลดลงถึง 40% นะครับโอ้โหบอกเลยโคตรโกงนะเล่นทีมถึกนี่น่าจะเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับสำหรับบันตัวนี้นะและส่วนสุดท้ายที่ปรับครับเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของท่าไม้ตายไล่ล่าสังหารครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจากเดิมที่เลเวล1นะครับมันจะสตาร์ทที่ 9% ครับแต่ว่าหลังปรับเนี่ยเริ่มมาคือ 15% เลยนะความสามารถนี่คือโดดมามากเลยนะโดดมาเท่ากับบัน ulti เลเวล3ของ patch เก่าเลยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่บันเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและผมบอกเลยเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่โหดมากๆนะเพราะถ้าเรามาดูคะแนนของบันตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ตำแหน่ง Triple S อีกแล้วครับแล้วก็ส่วนอาร์เธอร์เขียวนะครับตัวที่มาใหม่ตัวแจกเนี่ยได้อยู่ Double S ครับ และทริสตันนะครับตัวสุดท้ายนะครับของรอบนี้ได้คะแนนอยู่ที่ rank S ครับก็สำหรับทริสตันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อนนะผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเอาไปซับทีมเผ่านางฟ้าสายถึกได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าถ้าไปทีมเผ่าเทพอสูรเนี่ยผมว่าตัวละครตัวอื่นซับน่าจะยังดีกว่าน้องอยู่นะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสาร Update ของเกม7บาปที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างนะครับกับการ Update ในรอบนี้นะยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。